ช่วงนี้มาต่อกันที่ข่าวบันเทิงค่ะ พระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่าถูกนางเอกรุ่นพี่ญาญ่าอุรัสยาคว่ำบาตรกลางกองละครค่ะ โดยยืนยันไม่มีปัญหาตามที่เป็นข่าวนะคะ และทั้งคู่ก็รู้จักกันดีเพราะต้องทำงานร่วมกันมานานเป็นปีแล้วค่ะ
ได้มาเป็นคู่พระนางร่วมกันในละครเรื่องหนึ่งในซวงซึ่งยังไม่ออกอากาศแต่เจมส์ จิรายุกับญาญ่าอุรัสยาก็ต้องเจอข่าวมาเป็นระยะค่ะทั้งเรื่องที่แฟนคลับอยากให้นางเอกลูกครึ่งเล่นละครกับคู่จิ้นณเดชน์มากกว่าล่าสุดก็มีข่าวอีกว่าญาญ่าถึงขั้นคว่ำบาตรเจมส์ จิรายุโดยไม่ยอมซ้อมต่อบทในกองถ่ายละครหนึ่งในซวงจนผู้ใหญ่ในสังกัดต้องเรียกตัวนางเอกสาวเข้าไปตักเตือนค่ะทั้งนี้พระเอกซุปเปอร์สตาร์ปฏิเสธว่าข่าวนี้ไม่มีมูลความจริงและยืนยันว่านางเอกรุ่นพี่เป็นคนน่ารักโดยรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะทำงานกันมาร่วมปีแล้วค่ะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เห็นข่าวเห็นข่าวบ้างหรือยัง
ข่าวนี้ยังไม่ได้เห็นครับยังไม่ได้เห็นครับแต่ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้มีแน่นอนครับแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยเพราะว่าพี่ญาญ่าก็น่ารักมากครับ
เขาบอกว่าผู้ใหญ่ถึงขั้นเรียกญาญ่าเข้าไปคุย
โอ้โหอันนี้ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าพี่ญาญ่าน่ารักมากๆเพราะว่าอยู่ในกองก็เล่นกันครับก็คุยกันแล้วก็สนิทกันสนิทกันครับ
สนิทขนาดไหนคะกับญาญ่า
ก็สนิทค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอยู่กันมาตั้งปีหนึ่งแล้วครับก็คุยเล่นคุยอะไรด้วยครับใช่
งงไหมคะ ข่าวที่ออกมา
ก็แอบงงนิดๆครับเอานิดๆครับแต่ว่าก็คงคงไม่ได้กังวลอะไรมากมายครับเพราะว่าเราก็เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าว่าว่ามันเป็นยังไง
คนอื่นจะมองว่าญาญ่าแบบเอาไม่ดีอะไร
อ๋อ
แฟนคลับเราอะไร
ผมว่าจริงๆแล้วแฟนแฟนคลับผมเองกับแฟนคลับของของของพี่ย่าเองเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคือเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยครับผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
นอกจากผลงานเรื่องหนึ่งในซวงที่เจมส์ จิรายุแสดงร่วมกับญาญ่าซึ่งใกล้จะปิดกล้องแล้วพระเอกซุปเปอร์สตาร์ก็มีคิวละครที่ต้องร่วมงานกับนางเอกคู่จิ้นเบลล่ารานีในเรื่องปฏิวรัตดาส่วนประเด็นที่ยังคงถูกจับตามองเรื่องศัลยกรรมความหล่อที่ถูกลือว่าเจมส์ จิรายุไปเสริมหล่อมาเพิ่มโดยเฉพาะที่คางซึ่งอาจดูต่างไปจากเดิมค่ะพระเอกหนุ่มก็ชี้แจงว่าช่วงนี้ที่หน้าเปลี่ยนไปเยอะเพราะผอมลงเนื่องจากหันมาออกกำลังกายเต็มที่และไม่กังวลกับประเด็นนี้แต่อย่างใดค่ะ